สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับอาชีวีทางอาร์เซนอลดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีข่าวสารเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะของอาร์เซนอลมาฝากกันนะครับเรียกว่าช่วงนี้เนี่ยกระพริบตากันไม่ได้เลยทีเดียวนะครับข่าวสารเนี่ยก็พลิกไปพลิกมาอย่างไม่น่าเชื่อนะครับเดี๋ยวก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะได้วิกเตอร์โยเกเรสมาร่วมทีมนะครับสื่อต่างๆโดยเฉพาะในโปรตุเกสก็โหมกระแสไปในทิศทางเดียวกันนะว่ามีความสนใจจากอาร์เซนอลอย่างจริงจังนะที่จะดึงเอาวิกเตอร์โยเกเรสไปร่วมทีมหลายสำนักก็ลงลึกไปถึงตัวเลขค่าตัวค่าเหนื่อยแล้วก็ระยะเวลาของสัญญาแล้วด้วยนะครับแต่ยังไงก็ตามนะแฟนบอลอาร์เซนอลก็คงจะยังใจหายใจคว่ำอยู่นะจากสิ่งที่คุณลุงของวิกเตอร์โยเกเรสเนี่ยได้ออกมาสื่อสารกับสังคมนะว่าพวกเขามีการคุยกันในครอบครัวนะแล้วก็ต้องการให้วิกเตอร์โยเกเรสเนี่ยอยู่ค้าแข่งกับ Sporting Lisbon ต่อไปนะแต่ยังไงก็ตามนั่นไม่ใช่สิ่งที่สื่อสารออกมาจากปากของวิกเตอร์โยเกเรสนะครับเพราะว่าเจ้าตัวก็ยังปิดปากเงียบนะครับเกี่ยวกับอนาคตการค้าแข่งของเขาเองในขณะที่ทิศทางข่าวสารทางฝั่งของวิกเตอร์โยเกเรสเนี่ยก็จะออกมาประมาณนี้นะครับล่าสุดก็มีสื่ออย่าง Give Me Sport ได้ รายงานออกมาช็อกแฟนบอลอาร์เซนอลจำนวนมากเหมือนกันนะครับโดยพวกเขาระบุว่าอาร์เซนอลเนี่ยวางกองหน้าทีมชาติสโลวีเนียของ อาร์ บี ไลป์ซิก อย่างเบนจามินเซสโก้นะครับเอาไว้ใน list ที่อยู่เหนือขึ้นไปจากวิกเตอร์โยเกเรสซะด้วยซ้ำนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรองอเล็กซานเดอร์อีซักแต่ว่าในการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ยมันมีความเป็นไปได้น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะได้ตัวเบนจามินเซสโก้เนี่ยมันเป็นไปได้มากกว่าและสื่ออย่าง Give Me Sport ก็ระบุว่าอาร์เซนอลเนี่ยให้ความสำคัญกับการดึงเอาเบนจามินเซสโก้มาร่วมทีมมากกว่าวิกเตอร์โยเกเรสนะครับซึ่งรายงานชิ้นนี้ก็จะไปขัดแย้งกับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับที่ระบุว่าอันเดรียเบอร์ต้าผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลเนี่ยเป็นคนที่ผลักดันให้สโมสรเนี่ยคว้าตัววิกเตอร์โยเกเรสมาร่วมทีมนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวก็เป็นที่ชื่นชอบของอดีตผู้อำนวยการกีฬาของแอตเลติโกมาดริดมาก่อนหน้าที่จะมารับงานเป็นผู้กุมบังเหียนการเสริมทัพของอาร์เซนอลแล้วด้วยนะครับล่าสุดทาง Sky Sport เยอรมนีนะครับโดยผู้สื่อข่าวอย่าง Florian Plettenberg เนี่ยก็รายงานว่าอาร์เซนอลโดยอันเดรียเบอร์ต้าเนี่ยนะครับก็อยู่ในขั้นตอนของการเจรจากับทาง อาร์ บี ไลป์ซิก อย่างจริงจังนะเพื่อดึงเอา กองหน้าตัวเก่งทีมชาติสโลวีเนียของอาร์ บี ไลป์ซิกมาร่วมทีมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางฟาบริซิโอ โรมาโนก็เคยออกมาอัปเดตนะว่านักเตะเนี่ยเตรียมที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียนรายนี้เนี่ยก็ยืนยันว่าสถานการณ์ของการไล่ล่าลายเซ็นของนักเตะทีมชาติสโลวีเนียรายนี้เนี่ยก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับซึ่งนอกจากอาร์เซนอลที่ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ตามล่าลายเซ็นของนักเตะรายนี้นะครับแต่ว่าทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกก็ได้รับการบอกกล่าวถึงสถานการณ์ของนักเตะรายนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็ยังไม่มีการบรรลุข้อตกลงใดๆนะครับซึ่งก็ยังต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่าถ้าอาร์เซนอลจะเอาจริงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะดำเนินการปิดดีลได้แต่ว่าถ้านักเตะยังจะรอดูสถานการณ์ของเชลซีว่าจะสามารถคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้หรือไม่เนี่ยก็ต้องรอให้เกมปิดฤดูกาลนี้ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยจบสิ้นลงนะครับซึ่งเราจะได้เห็นทิศทางข่าวสารที่ชัดเจนขึ้นในสัปดาห์หน้าแน่นอนนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามทางฟลอเรนเพลเทนเบิร์กก็รายงานว่าอาร์เซนอลเองก็ติดตามสถานการณ์ของนักเตะเป้าหมายคนอื่นอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างวิกเตอร์โยโกเรสเพียงแต่ระบุว่าการดำเนินการพูดคุยกับทาง อาร์ บี ไลป์ซิก เพื่อดึงเอาเซสโก้มาร่วมทีมในครั้งนี้เนี่ยมันมีความจริงจังเรียกว่าหวังจะฉกเอากองหน้าที่มีความโดดเด่นในเรื่องของลูกกลางอากาศแล้วก็ยังทำได้ดีในการเล่นบอลกับพื้นรายนี้มาเสริมทัพให้กับปืนใหญ่อาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยเพลเทนเบิร์กเนี่ยก็ให้จับตาดีลของเซสโก้ไว้ให้ดีนะครับค่าฉีกสัญญามูลค่า แปดสิบ ล้านยูโรซึ่งเชื่อว่าไม่น่าจะเกินความสามารถของอาร์เซนอลที่จะปิดดีลนี้ได้สำเร็จโดยสื่อเชื่อว่าค่าตัวของเบนจามินเซสโก้เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบ ล้านยูโรนะครับหรือว่าก็ประมาณ ห้าสิบเก้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาของเจ้าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้และถึงแม้จะเพิ่งต่อสัญญากับ อาร์ บี ไลป์ซิก ไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและทำให้เจ้าตัวมีสัญญากับทีมดังของบุนเดสลีกาจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า แต่ว่าเบนจามินเซสโก้ก็เป็นข่าวได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนี้ก็มีคู่แข่งสำคัญอย่างเชลซีที่ก็จับจับจ้องจ้องสถานการณ์ของนักเตะรายนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับนี่ยังไม่รวมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งจะมีข่าวว่าต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์ในการเสริมทัพนะครับเมื่อพวกเขาพลาดการคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นก็ทำให้พวกเขาต้องชวดเงิน ราวๆหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับครั้นจะไปจับจ่ายใช้สอยดึงเอานักเตะที่ค่าตัวแพงๆเข้ามาร่วมทีมเนี่ยก็จะเป็นการซ้ำเติมกับปัญหาที่ตอนนี้ก็ยังแก้ไขกันไม่ค่อยได้นะครับมีข่าวว่าเซอร์จิมเนี่ยเตรียมที่จะปลดพนักงานอีกร่วมๆสองร้อยคนนะครับโดยเบนจามินเซสโก้นะครับก็เป็นนักเตะที่อาร์เซนอลมองว่ามีศักยภาพพอที่จะมาเสริมกำลังให้อาร์เซนอลเนี่ยได้ลุ้นแชมป์อย่างจริงๆจังๆนะครับในช่วงเกือบเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเซสโก้ได้รับการจับตาจากอาร์เซนอลอยู่เป็นระยะนะครับและถ้าอาร์เซนอลจะดึงเอาเซสโก้มาร่วมทีมมากกว่าที่จะเป็นวิกเตอร์โยเกเรสจริงเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าจะแปลกใจแต่อย่างใดนะครับและไม่ว่าจะได้เซสโก้หรือว่าโยเกเรสมาร่วมทีมเนี่ยส่วนตัวก็แฮปปี้นะเชื่อว่าคนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองคนเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยยกระดับการถล่มประตูให้กับอาร์เซนอลได้แน่นอนนะครับแล้วก็จะทำให้โอกาสในการคว้าแชมป์ของอาร์เซนอลเนี่ยมีมากขึ้นด้วยโดยเบนจามินเซสโก้เนี่ยรับค่าเหนื่อยอยู่กับ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับระดับ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์และสื่อก็เชื่อว่าเจ้าตัวมี Gentleman Agreement กับทีมดังของบุนเดสลีกาเช่นเดียวกันกับวิกเตอร์โยเกเรสที่ก็มีสัญญาลักษณะคล้ายๆกันกับ Sporting Lisbon ส่วนเรื่องของจำนวนประตูเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเบนจามินเซสโก้เนี่ยเป็นรองวิกเตอร์โยเกเรสอยู่เยอะนะครับโยเกเรสเนี่ยยิงไป ห้าสิบสาม ประตูจาก ห้าสิบเอ็ด นัดที่ลงสนามในทุกรายการให้กับ Sporting Lisbon นะครับในฤดูกาลนี้ส่วนเบนจามินเซสโก้ก็ยิงไป ยี่สิบเอ็ด ลูกแล้วก็มี หก แอสซิสต์นะครับจากการลงสนาม สี่สิบห้า นัดในบุนเดสลีกายังไงก็ตามนะแฟนบอลหลายท่านก็อาจจะมีประเด็นเรื่องของความแข็งแกร่งของลีกด้วยนะครับซึ่งก็ไม่ว่ากันนะมีโอกาสที่จะคิดแบบนั้นได้และถ้ายังไม่ลืมนะครับในช่วงนี้อาร์เซนอลก็มีข่าวว่าได้ติดต่อทาบทามฮิวโก อิกิติเก้มาร่วมทีมนะครับซึ่งต้นสังกัดอย่างไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่ได้ปิดกั้นนะถ้าอาร์เซนอลยอมจ่ายค่าตัวตามที่พวกเขาต้องการซึ่งทางอาร์เซนอลดีครับก็ได้รายงานไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้วถ้าท่านใดไม่ได้ฟังก็กลับไป ลองลองตามดูนะครับเอาล่ะนั้นก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่อาร์เซนอลดีครับนำมาฝากในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันสักนิดนึงนะครับ ขอบคุณนะครับ